สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงนั้นก็จะนำเรื่องราวดีๆนะครับอีกหลายๆเรื่องราวนะครับมาบอกมากล่าวกับพี่ๆเพื่อน มาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับช่องโอมเพียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับการทำนายดวงชะตาชีวิตนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องราวนะครับจะนำมา ฝากกับพี่ๆเพื่อนที่ติดตามทุกคนอีกเช่นเคยนะครับและก็สำหรับวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะแนะนำเรื่องราวนะครับวันนี้มีเรื่องดีๆมาฝากนะครับนั่นก็คือมาดูกันนะครับว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของใคร มีเลขท้ายสามตัว มีเลขไหนบ้างนะครับถือว่าเป็นเลขที่ดีและก็มีสิทธิ์จะร่ำรวยนะครับกับเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับลองมาดูกันว่าเลขแต่ละตัวนั้น มี คำทำนายว่ายังไงกันบ้างสำหรับเลขแต่ละตัวนะครับเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับลองมาฟังกันดูนะครับสำหรับใครที่มีบัตรประจำตัวประชาชนก็เตรียมไว้นะครับ มาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเลขแต่ละตัว ท้าย อยู่ที่ท้ายบัตรประจำตัวของเรานะครับเลขสามตัวท้ายนะครับ ของบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั้นมีเลขอะไรกันบ้างนะครับเลขแต่ละตัวนั้นมีคำทำนายว่ายังไงเดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะครับจะรวยกันบ้างหรือเปล่านะครับอลองนำบัตรประชาชนมาเตรียมไว้เลยนะครับ ว่าเลขแต่ละตัวนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับนี่นะครับบัตรประชาชนเราจะเป็นอย่างนี้นะครับเลขท้ายสามตัวนะครับที่เรียงกันอยู่เป็นเลขท้ายนะครับสำหรับเลขของเรานั้น บัตรประจำตัวประชาชนของคนไทยนั้นจะมีอยู่สิบสามหลักนะครับตัวท้ายนะครับอย่างที่ชี้ให้ดูนะครับ สามตัวนี้นะครับมีเลขอะไรกันบ้างนะครับของพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับนำมาเตรียม ดูได้เลยนะครับว่าเลขแต่ละตัวนั้นจะมีคำทำนายว่ายังไงกันบ้างนะครับและก็เลขไหนดีและก็เลขไหนที่ไม่ดีนะครับ ลองมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ได้นำเรื่องเกี่ยวกับเลขสามตัวท้ายของบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ มาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับและก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้ช่องอมเพียงได้นำเรื่องเกี่ยวกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนดีมีสิทธิ์รวยมาฝากกับพี่เพื่อนทุกคนนะครับ วิธีการดูก็อย่างที่บอกนะครับ ดูเลขสามตัวท้ายนะครับอย่างที่บอกนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่า เลข คนไหนที่มีเลขศูนย์นะครับ มีเลขศูนย์นะครับ อยู่ในจำนวนสามตัวท้ายนะครับสำหรับเลขศูนย์นั้นคำทำนายมีบอกไว้ว่านะครับ ตัวเลขบอกคุณถึงความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจกว่าจะได้อะไรมาสักอย่างพูดง่ายๆว่าหากคนอื่นทำแค่หนึ่งแต่คุณอาจต้องทำถึงสิบ กว่า จึงจะเท่าเขานะครับ ก็คือ เขาทำแค่หนึ่งแต่เราต้องทำถึงสิบเท่าถึงจะได้เท่าเขานะครับสำหรับเลขศูนย์นะครับนี่คือความหมายของเลขศูนย์นะครับ ใครมีกันบ้างก็ลอง นำมาตรวจสอบดูนะครับ สามเลข ท้ายตัวหลังนะครับเลขท้ายสามตัวหลังนะครับของบัตรประจำตัวประชาชนของเรามีเลขอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับต่อมาก็เป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับอาจจะเกี่ยวกับอะไรลองมาฟังกันดูนะครับสำหรับเลขหนึ่งนั้น ตัวเลขบอกคุณถึงความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า การประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับเลขหนึ่งนะครับตัวเลขหนึ่งนั้น บอกคุณถึงความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า การประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเลขหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีนะครับเลขหนึ่งนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาก็มาถึงเลขสองนะครับตัวเลขสองนั้นจะบอกถึง ความหมายว่า ความมีเสน่ห์การเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้คนรอบข้างนะครับสำหรับความหมายของเลขสองนะครับก็คือ เป็นคนมีเสน่ห์นั่นเองนะครับ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ รักใคร่เอ็นดู ของผู้คนรอบข้างนะครับผู้คนรอบข้างนั้นจะรักใคร่เอ็นดูคุณนะครับ สำหรับความหมายของเลขสองนะครับ และต่อมาก็มาต่อกันที่เลขสามนะครับความหมายของเลขสามนะครับสำหรับตัวเลขนะครับความหมายของเลขสามนั้น บอกถึงคุณว่าการไม่สามารถพึ่งพาใครได้ขาดความช่วยเหลืออุปถัมภ์หากต้องการสิ่งใดต้องลงมือทำคนเดียวอย่างเหน็ดเหนื่อยและใช้เวลากว่าจะได้มานั่นเองนะครับความหมายของเลขสามนะครับก็คือการไม่สามารถพึ่งพาใครได้ขาดคนช่วยเหลืออุปถัมภ์หากต้องการสิ่งใดต้องลงมือทำคนเดียวอย่างเหน็ดเหนื่อยและใช้เวลากว่าจะได้มานั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลขสามนะครับ และต่อมาก็มาฟังดูนะครับสำหรับเลขสี่นะครับตัวเลขจะบอกถึงคุณว่ายังไงสำหรับเลขสี่นะครับ ตัวเลขสี่นั้นการมีความยุติธรรมมีความซื่อสัตย์และก็ยึดมั่นในคุณธรรมสูงดังนั้นหากมีช่องทางคดโกงแล้วร่ำรวยคุณไม่มีวันเลือกแน่นอนนะครับสำหรับเลขสี่นะครับบ่งบอกถึงตัวคุณว่าการมีความยุติธรรมมีความซื่อสัตย์และยึดมั่นในคุณธรรมสูงดังนั้นหากมีช่องทางคดโกงแล้วร่ำรวยคุณไม่มีทางเลือกแน่นอนนะครับ ก็คือถือว่าดีนะครับเป็นคนมีคุณธรรมประจำใจ ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับ เลขสี่นะครับ และก็มาต่อกันที่เลขห้านะครับว่าเลขห้านะครับจะเป็นตัวเลขบอกถึงคุณได้ยังไงสำหรับเลขห้านะครับ สำหรับเลขห้านั้นการเกี่ยวข้องกับอาชีพค้าขาย การทำธุรกิจซึ่งอาจเป็นธุรกิจของครอบครัว ที่ทำมานานหรือเป็นธุรกิจที่คุณเบิกเบิก ต่อสู้เองนะครับ สำหรับตัวเลขห้าครับบ่งบอกถึงคุณว่าการเกี่ยวข้องกับอาชีพค้าขายการทำธุรกิจซึ่งอาจเป็นธุรกิจของครอบครัวที่ทำมานานหรือเป็นธุรกิจที่คุณบุกเบิก ต่อสู้เองนะครับก็คือเรื่องการทำธุรกิจนั้น ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับเลขห้าหมายถึงการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ และต่อมาก็มาต่อกันที่เลขหกนะครับว่าตัวเลขหกนั้นจะบ่งบอกถึงตัวคุณ อย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเลขหกนะครับตัวเลขบอกถึงคุณสำหรับเลขหกนั้น การมีความสุขสบายทั้งร่างกายและจิตใจหากไม่ร่ำรวยแต่ก็มีความสุขกว่าคนอื่นที่มีเงินทองมากครับ นั่นก็คือตัวเลขหกนะครับ บ่งบอกว่าการมีความสุขสบายทั้งกายทั้งร่างกายและจิตใจหากไม่ร่ำรวยแต่ก็มีความสุขกว่าคนอื่นที่มีเงินทองมากมายนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะครับเลขหกนะครับ และต่อมาก็มาต่อกันที่เลขเจ็ดนะครับ ว่าจะบ่งบอกถึงตัวคุณยังไงนะครับสำหรับเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนั้นก็คือ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจการต้องทำงานหนักทั้งชีวิตนั่นเองนะครับความหมายของเลขเจ็ดนะครับก็คือความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ การต้องทำงานหนักทั้งชีวิตนั่นเองนะครับความหมายก็คือเป็นการทำงานหนักทั้งชีวิตนะครับสำหรับ เลขเจ็ดนะครับและต่อมาก็มาต่อกันที่เลขแปดนะครับมาดูกันว่าเลขแปดจะบ่งบอกถึงคุณว่ายังไงนะครับสำหรับเลขแปดนะครับ ตัวเลขเลขแปดนั้นบ่งบอกถึงคุณว่าความร่ำรวยโชคลาภการได้ทรัพย์สมบัติมาอย่างง่ายๆโดยไม่ต้องเหนื่อยเช่นได้รับมรดกได้ของมีค่าจากความเสน่หาได้โชคจากการเสี่ยงโดยไม่ได้ตั้งใจและลงทุนมากนะครับก็ถือว่าดีนะครับเลขแปดนะครับความหมายก็คือความร่ำรวยโชคลาภ การได้ทรัพย์สมบัติมาอย่างง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องเหนื่อยเช่นได้รับมรดกได้ของมีค่าจากความเสน่หาได้โชคจากการเสี่ยงโดยไม่ได้ตั้งใจและลงทุนมากนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของเลขแปดนะครับก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ และต่อมาก็มาที่เลขเก้านะครับเป็นเลขสุดท้ายนะครับ นี่นะครับเลขเก้านะครับ ความหมายของเลขเก้าจะเป็นยังไงลองมาฟังกันดูนะครับสำหรับตัวเลขเก้านั้นสิ่งที่ดีในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการมีความสุขในครอบครัวการสมหวังในความรักการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไร้โรคานั่นเองนะครับถือว่าประเสริฐมากเลยนะครับ ตัวเลขเก้านะครับอย่างที่บอกนะครับสิ่งที่ดีในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการมีความสุขในครอบครัวการสมหวังในความรักการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไร้โรคานั่นเองนะครับถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับเลขเก้านะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับเลขบัตรประชาชนนะครับของเรานะครับเลข บัตรประชาชนดีมีสิทธิ์รวยนะครับอย่างที่บอกนะครับได้นำมาฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เหนือตัวเลขหรือเหนือสิ่งอื่นใดก็อยู่ที่กับตัวเรานะครับมันทำความดีนะครับอยู่ในศีลในธรรมดีที่สุดนะครับ ต้องขยันทำมาหากินนะครับนั่นถึงจะร่ำรวยแน่นอนนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขที่ได้นำมาฝากในวันนี้กับเลขสามหลักบัตรประชาชนของเรานะครับก็คือเลขท้าย สามตัวหลัง ตามบัตรประชาชนของเรานะครับได้นำมาฝากสำหรับคลิปนี้กับช่องโอมเพียงนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับขอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับแต่อยากจะบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก่อนออกจากบ้านไปไหนมาไหนนะครับ สวมแมสนะครับพกเจลล้างมือล้างมือบ่อยๆสวมแมส ตลอดเวลาที่อยู่นอกบ้านนะครับอาจจะเป็นการดีนะครับกันโรคโควิด สิบเก้า มาติดเรานะครับถือว่าเป็นการดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม